สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Mora's Diary แล้วนะคะ หลังจากที่ไม่เจอกันนานมากๆแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปนั่งรถไฟไปกาญจนบุรีกันค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ที่โรงแรมที่เราพักค่ะ โดยเราเลือกที่จะพักกันในเมืองกาญจนบุรีนะคะ ออกจากที่พักประมาณ9โมงกว่าๆนะคะ ไปถึงสถานีประมาณ10โมงนิดๆค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะไปเช็ค คิวรถตารางเดินรถนะคะ ซึ่ง มันจะเป็นตั๋วแบบเหมาจ่ายนะคะ คนไทย 10 กว่าบาทนะคะ และเป็นชาวต่างชาติอีก 100 บาทนะคะ คือเราสามารถนั่งตั้งแต่ต้นทางไปลงที่สถานีไหนก็ได้นะคะ โดยพวกเรานะคะจะเริ่มต้นที่สถานีกาญจนบุรี แล้วไปลงที่สถานีถ้ำกระแสนะคะ เพราะว่าเนื่องจากพ่อกับแม่นะคะ ก็คือมานั่งครั้งแรก เราก็เลยอยากจะแบบว่าไปนั่ง รถไฟสายนี้ค่ะ รถไฟมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่9โมง40 นาทีนะคะ ปกติจะได้ขึ้นประมาณ 11 โมงกัน แล้วก็ออกไปประมาณเที่ยงเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือคุณพ่อกับคุณแม่โชตะค่ะ นี่อันนี้เราก็มาถึงที่ตรงแถวแถวสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะคะ นี่ช่วงนี้จะอันตรายมากเลยนะคะเราก็จะเห็นข้างๆทางก็จะมีนักท่องเที่ยว ซึ่งจะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
翔太は待ってるで、写真、次は写真撮ります。
ประมาณ ไม่นานนะคะเราก็มาถึงสถานีที่แบบเขาเรียกว่า
はい、翔太が待ってる向こうで。
ใกล้ๆถ้ำกระแสแล้วค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดแบบว่า
はい。少し危ないけど、気をつけて ください
photo point เลยนะคะ โดยทุกคนนะคะก็จะแบบว่ามองทางนี้กันนะคะ ถ้าเราแนะนำถ้าขึ้นรถไฟนะคะ แนะนำให้นั่งด้านซ้ายนะคะ ซึ่งเราจะเห็นวิวแล้วก็ถ่ายรูปได้ดีกว่าค่ะส่วนด้านเลนด้านขวานะคะ
はいはい、こっちが初めてです。
ก็จะเป็นวิวหน้าผาค่ะ แต่ว่าทุกคน ก็สามารถมาถ่ายรูปด้านนี้ได้นะคะ แต่ว่ารถไฟมันก็จะเอียงๆนิดนึงนะคะ คือตอนนั้นก็รู้สึกกลัวกลัวเหมือนกัน ข้างล่างรถไฟนะคะ ก็จะเขาจะทำด้วยรองด้วยไม้แบบนี้เลยค่ะ คือจะสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้ว นั่งไม่นานค่ะ มันจะมีความยาวประมาณแบบ 100 เมตร หรือไม่ถึงประมาณนี้ค่ะ ก็จะมาลงที่สถานีนะคะนี้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าถ้ำกระแสนะคะ โดย
はい。
นักท่องเที่ยวเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะก็จะเลือกมาลงที่สถานีนี้กัน
あと向こうがこっちから行って入ります。車。
เขาก็จะมีแบบเป็นร้านอาหาร เป็น
これが。
ร้านขายของที่ระลึก มี คาเฟ่เล็กๆด้วยนะคะ ที่แบบเป็นน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่เราไปก็จะมีแบบชาวต่างชาติหลากหลายเชื้อชาติมากเลยนะคะ นี่เราก็พาคุณพ่อคุณแม่กลับไปเดินดูก่อนเลยนะคะ มันจะทอดยาวตั้งแต่ตรงที่เราถ่ายรูปนะคะ ไปสิ้นสุดตรงที่แบบท้ายๆตรงนั้นเลยค่ะ ตรงมุม ตรงข้ามนะคะก็จะมีรีสอร์ทด้วย มีทั้งเป็นแบบแพแล้วก็เป็นแบบโรงแรมธรรมดาเลยนะคะ ซึ่งเข้าไปดูในเพจนะคะเขาสามารถแบบว่าแคมปิ้งได้ด้วยนะคะ ตรงรีสอร์ทตรงข้ามนี้ แต่ว่าราคาก็จะ up ขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปตรงที่แบบว่าจุดที่เขาให้นักท่องเที่ยวถ่ายนะคะ ช่วงที่เราไปนะคะก็คือจะแบบฝนตกบ้างนะคะน้ำก็เลยยังไม่ใสมาก โชคดีที่วันที่ไปนะคะ ฟ้าสว่างแดดดีทำให้ท้องฟ้าสวยมากค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็จะแบบดูสวยค่ะ อันนี้ก็คือ จุดที่แบบเขาให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปค่ะ ตรงนี้คือจะเป็นป้ายสถานีนะคะ ซึ่งถ้านั่งไกลจากนี้ไปนะคะ เขาก็จะเป็นลงที่สถานีไซโยกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็ แวะไป ขับรถแถวๆเล่นแถวๆนั้นนะคะ ก็จะสุดท้ายเราก็จะมาต่อที่น้ำตกไซโยกนะคะ น้ำก็จะใสแบบนี้เลยค่ะ คือสวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตกประมาณแบบกึ่งธรรมชาติกึ่งทำเองกึ่งแบบเขาสร้างมานะคะ เป็นประมาณนี้เลย สามารถให้นักท่องเที่ยวลงไปเล่นได้ด้วยนะคะ แต่เสียดายที่วันนั้นเราไม่ได้เอา ชุดไปก็เลยไม่ได้ลงกันค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ฝนก็จะเริ่มปรอยๆลงมานิดนึงนะคะ นี่จะเป็นน้ำตกไซโยกน้อยค่ะ ก็มาถ่ายรูปกัน นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ร่มรื่นมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวันไหนก็ฝนตกก็น่ากลัวนิดนึง ตอนค่ำเราก็มาพักที่สมุทรสาครค่ะ มาแวะทานข้าวแล้วก็พักที่นี่กัน